เออมันมี
ทำแบบเนี้ย
อาชีพอย่างนี้มีอยู่ไปทำขายมั่วไป ไอ้ที่ดีมันก็มีไอ้ที่ไม่ดีมันก็มี ใช่ไหม สั่งแล้วก็
สั่งใน TikTok ไม่เคยเจอสั่งในเฟซที่ไรโดนทุกทีเลย
ไม่ได้ใจ โอ้
สั่งในเฟซไม่เพราะว่าก่อนจะสั่งเราไม่ลงไป
มันไม่ตรง
เห็นมีคนจากตามก็สั่งคน
นะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่ไหนได้
สั่งไม่ตรง เนาะสั่งเกงคาโก้ได้มาได้เกงขากล้วย เออใช่ป่ะเจ๊
ใช่
สั่งคาโก้ได้ขากล้วยเหรอ โอ้โหช่างใจร้ายจังว่าเป็นคนส่ง
ใจมาก
นะ
มิจฉาชีพ
เออมิจฉาชีพมัน
อย่าไปสั่งนะคะ
เออเนี่ย สั่งเกงคาโก้แกบอกว่าได้เกงขากล้วยมา คาโก้แบบไหนวะเป็นขากล้วยไหนมาโชว์เขาดูดิ เดี๋ยวโชว์เขาหน่อยเดี๋ยวไหนๆเผื่อคนที่ก็โดนหลอกเขาจะได้รู้ไงได้มีพยานเยอะ <laughs> เออเอาแต่เนี่ยคาโก้คาโก้บ้านไหนไปให้มาดูหน่อยดิคาโก้
ของ เขาลงในเฟซทุกวันเลยนะ
เนี่ยคาโก้เกงคาโก้มันต้องมีเป๋าข้างเนี่ยนะสั่งเกงอีกแบบ